สวัสดีค่ะก็ฝนนะคะรติรสจุลชาตค่ะก็คือว่าถ้าพูดถึงในส่วนของงานด้านผ้าไทยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็ทำอยู่ในหลายมุมด้วยกันนะคะอย่างแรกเนี่ยก็คือเนื่องจากมีโอกาสได้ทำงานในแบรนด์สิริวัณณวรีนะคะซึ่งแบรนด์นี้จริงๆเนี่ยเราได้สนับสนุนผ้าไทยนะคะและในส่วนต่อมาค่ะก็คือมีโอกาสได้ทำงานในทีมของโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกนะคะซึ่งโครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญานะคะซึ่งก็ รู้สึก ดีใจมากเพราะรู้สึกว่างานนี้ทำให้เราได้เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานรักษาต่อยอดภูมิปัญญาไทยแล้วก็มรดกชาติของเราอะให้ยังสืบสานต่อไปได้จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่ามันเหมือนเป็นศิลปะอะคือแบบเหมือนมีความยูนิคมากเป็นผืนเดียวอะไรเงี้ยทำให้เรายิ่งรู้สึกอินกับผ้าไทยอะเข้าไปอีกทำให้หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีความสนใจที่จะเหมือนนำผ้าไทยอะค่ะตามท้องถิ่นต่างๆนะคะมาตัดเย็บให้แบบทันสมัยอะค่ะคือแบบใช้งานได้จริงไปประชุมได้จริงหรือว่าไปงานราตรีอะไรอย่างเงี้ย พูดถึงความงามอะค่ะถ้าเกิดว่าในนิยามของฝนอะคนไทยอะค่ะจากภายในสู่ภายนอกเนาะถ้าจากภายในอะค่ะคือคนไทยเป็นคนที่แบบมีน้ำใจมากไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนอะเราจะรู้สึกได้เลยว่าแบบเวลาเรากลับมาเมืองไทยอะเราจะสามารถเห็นน้ำใจของคนไทยอะค่ะได้จากทุกที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะฝนรู้สึกว่าความงามจากภายในปัจจุบันเนี้ยค่ะคือมันเป็น สิ่งที่สุขภาพต้องเป็นเรื่องนำค่ะในเมื่อถ้าเกิดสมมติว่าเราอะสุขภาพดีจากภายในแล้วอะค่ะมันจะออกมาสู่ภายนอกเอง ส่วนตัวฝนเองอะค่ะฝนพูดตรงๆเลยว่าการดูแลจากภายในอะอันดับหนึ่งที่ฝนให้ความสำคัญเลยค่ะคือฝนต้องนอนค่ะคือฝนต้องนอนคือฝนต้องนอนให้พอฝนจะรู้เลยว่าถ้าวันไหนฝนนอนไม่ถึง8ชั่วโมงอะภายนอกของฝนจะไม่ได้ละเคล็ดลับของฝนอีกอย่างอะค่ะคือฝนอะรู้สึกว่าจริงๆอะวิตามินดีอะคือมันเป็นแบบ สิ่งที่ทำให้เราอะ healthy ตลอดแต่ว่าการที่เราจะได้วิตามินดีอะบางทีมันต้องออกไปสู่แสงแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันก็เลยเหมือนเป็นอีกเคล็ดลับนึงพอเราจะไปสู้แดดนานอย่างเงี้ยคือจริงๆอะผิวอะมันจะไม่ไหวเอาอะไรอย่างเงี้ยฝนก็เลยเหมือนไปทราบมาว่าเราจะต้องเหมือนเติมวิตามินซีที่ผิวอะเยอะมากถ้าเกิดสมมติว่าวิตามินซีผิวเราอะมันถึงแล้วอะผิวเรามันจะยืดหยุ่นแล้วก็ทนกับแสง UV ได้เองอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับว่าเวลาไปทะเลหรือไปเขาใหญ่หรือไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือตีกอล์ฟผมชอบตีกอล์ฟมากเพราะว่าผมรู้สึกว่าการไปตีกอล์ฟอะมันทำให้เรารับวิตามินดีอะเยอะเต็มๆแล้วก็ยังได้เจอเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ตอนนี้เคล็ดลับของฝนเลยคือ1ฝนต้องนอนนะคะ2ฝนต้องวิตามินดีถึง3ก็จะปกป้องผิวฝนด้วยวิตามินซีก่อนที่จะไปรับวิตามินดีจากภายนอกค่ะ อย่างแบบในวิถีโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นวิถีที่แบบฝนนะชอบแล้วก็อิงอยู่แล้วในการเหมือนว่าภูมิปัญญาไทยสมัยก่อนนะเขาดูแลผิวพรรณตัวเองยังไงตอนเด็กๆเลยอะตอนแบบปิดเทอมอย่างเงี้ยค่ะเคยอ่านว่าแบบเขาต้องใช้มะขามเปียกขัดผิวใช้ขมิ้นอบผิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบทำตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอามาทำตามตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะคือฝนเองอะเคยเหมือนอ่านแบบในวรรณคดีอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบหญิงไทยโบราณอะจะต้องแบบมีผิวนวลเป็นยองใยหรือว่าผมดำขับอะไรอย่างเงี้ยมันก็สะท้อนมาถึงตัวเราที่เราชอบคือตัวฝนเองอะค่ะเป็นคนที่ไม่เคยย้อมผมเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบชอบในความสวยงามแบบนั้นๆนะคะก็จะแบบไทยแบบผมเราก็จะดำอย่างเงี้ยตลอดอย่างเงี้ยค่ะค่ะ